วันนี้เป็นเช้า วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ยังอยู่ที่ต้าหลี่ อันนี้เป็นโรงแรมของเรา เขาบอกวันนี้ฝนจะตก น่าจะมีพายุเข้าที่ต้าหลี่ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ เซี่ยงไฮ้แล้วครับ นี่เป็นสภาพห้องนะ ห้องใหญ่มากครับ เป็นโรงแรม ที่ดีที่สุดที่เคยไปพักเลย นะ นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ชุดอาบน้ำ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูข้างนอกครับ ห้องสวยมาก นี่มีที่นอน จริงๆนะห้องผมวิวไม่สวยนะ แต่ห้องอื่นวิวสวยมากเลย วิวแบบเป็นวิวตัวเมือง สวยงาม เห็นกำแพงเมือง เห็นประตูเมืองอะไรพวกเนี้ย แต่ห้องเนี่ยเป็นแบบแค่เนี้ย มันจะติดอยู่แค่ชั้นสองนะนะครับ
我是本趟班乘务长孔德新宇，欢迎您搭乘中国东方航空班机前往昆明长水国际机场。从大理到昆明的飞行。
ตอนนี้มาถึงคุนหมิงแล้วนะครับกำลังเปลี่ยนเครื่องไปช่างไห่ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เกตสิบแปดนะครับ เพื่อไปขึ้นเครื่องต่อไปเซี่ยงไฮ้ ไปถึงเซี่ยงไฮ้น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งครับ แล้วจ่อจากเซี่ยงไฮ้เข้าไปในเมืองอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
机场，请保持安全带系好，直到安全带指示灯熄灭。下机前，请您再次检查座椅周围，确认携带好所有随身物品。感谢您搭乘中国。
ร้านเยอะแยะเลย อันนี้เป็นทางเดินไปสถานีรถไฟเนาะ สถานีรถไฟอยู่ทางซ้าย exit หนึ่ง เดี๋ยวพาเดินไปที่ทางออก exit หนึ่งก่อนเนาะเนี่ยครับ อยู่ทางซ้ายมือเนาะ exit หนึ่ง Metro ก็ใกล้โรงแรมไม่ไกลจริงๆมันไปได้ทั้งสองทางนะไปทางนู้นก็จะไป People Square สถานี People Square ทางออกสิบเก้าแต่ถ้ามา ลงหนานจิงตรงลู่ก็ทางออกหนึ่งนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปโรงแรมเดินไปประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับ คนเยอะมากครับเดี๋ยวจะดองลองเดินไปที่เดอะบันเนาะไม่รู้ว่ายังเปิดไฟอยู่เปล่า แต่คนเดินคึกคักมากนี่บนถนนหนานจิงลู่ เป็นแหล่งช้อปปิ้งถนนคนเดินที่ใหญ่ที่สุดของ เซี่ยงไฮ้เลย จะต้องเอาจริงๆก็ต้องพูดว่าเป็นหนานจิงตงลู่นะ East หนานจิงนะถนน East หนานจิง จะยาวตั้งแต่ East หนานจิงนะครับตั้งแต่ People Square ไปจนถึงเดอะบันเลยนะเดี๋ยวเราเดิน ไปที่เดอะบันนะนะเมื่อกี้ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงสถานีเนี้ย นะครับ East หนานจิง Exit หนึ่งนะ ร้าน Apple ครับสาขาใหญ่ที่ถนนหนานจิงตงลู่ Apple อยู่ทางซ้ายนี่นะแล้วก็ ซัมซุง ครับซานซัง ซันซิงนะอยู่ด้านขวา เดี๋ยวเราเดินไปนู่นเลยเดอะบัน เดี๋ยวแวะกินขากลับแวะกินที่ นี่ดีกว่าห้างตรงเนี้ย New World เนี่ยครับ ตรงหัวมุมเนี่ย อันนี้จะเก๋ๆนะครับ ก็จะเป็น บันไดเลื่อนโค้ง เห็นไหม ห้าง New World นะ ตรงใกล้ทางไปเดอะบัน วันนี้เดอะวันเดอะบันน่าจะคนเยอะมากอ่ะผมคิดว่ามันกินข้าวดีกว่า ไปค่อยไปวันหลัง นี่น่าจะสามทุ่มแล้ว อันนี้มานั่งกินในร้าน ข้างล่าง ตึก New World นะครับ มันอยู่ชั้น บี สอง อยากกินอาหารแบบนี้มาก เบื่ออาหารจีน